สวัสดีมวลสมาชิก lions ทุกคน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมทำงานกับทุกท่านในปีบริหารนี้ วันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมจะเป็นการประชุมภาคครั้งที่หนึ่ง เราจะจัดงานนี้ที่โรงแรมไมดาจังหวัดนครปฐมในเวลา เก้านาฬิกา พันธกิจที่สำคัญของผมในปีบริหารนี้ก็คือว่าสร้างสายใยความผูกพัน มวลมิตร ลดกำแพงแห่งความคิด เพิ่มมวลสมาชิก เพื่อพิชิตความสุขในรูปแบบของไลออน เราเองจำเป็นจะต้องสร้างผู้นำเพื่อที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนองค์กร ในรูปแบบและวิถีทางที่ดีของไลออน เราเองร่วมกันทำงานกับรองผู้ว่าการภาคคนที่หนึ่งและคนที่สอง เพื่อทำให้แผนการปฏิบัติงานของเราสืบสานต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวๆ จึงทำให้ทุกท่านเกิดความมั่นใจได้ว่า แผนการทำงานและแผนกิจกรรมของเราเนี่ยจะทำให้เกิดมาเป็นรูปธรรม และจะสร้างวัฒนธรรมที่ดีแห่งองค์กรนี้ให้เกิดความรักความสามัคคีกัน ในรูปแบบของไลออนด้วยเช่นเดียวกัน เราจะสร้างกิจกรรมเพื่อทำให้ทุกคนนะครับ เกิดความประทับใจ เกิดความภาคภูมิใจ และเกิดความปิติใจในรูปแบบของ Legacy Project การทำกิจกรรมอย่างไรใช้งบประมาณน้อยที่สุด ให้คุณค่าได้มากที่สุด และเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเกิดความภาคภูมิใจ สืบทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของการเป็นผู้ให้ที่ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันเป็นอีกหนึ่งกำลังใจหนึ่งกำลังดีๆ ที่จะช่วยกันขับเคลื่อนในปีบริหารนี้ไปด้วยกัน สิ่งที่ผมปรารถนาไว้อย่างยิ่งก็คือว่าไลออนสากลเกิดขึ้นมาแล้ว หนึ่งร้อย กว่าปี ไลออนไทยเกิดขึ้นมาแล้ว หกสิบ กว่าปี เราจะทำอย่างไรเพื่อให้บรรพบุรุษ หรือไลออนที่เป็นรุ่นก่อตั้งไลออนรุ่นเก่าเกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่พวกเราทำและสิ่งที่ท่านได้มอบเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ดีของการให้ เราจะสืบสานต่อยอดอย่างไร ให้กับคนรุ่นใหม่ได้ทำไปในรูปแบบที่เหมาะสมและถูกต้อง ขอเชิญทุกท่านนะครับ เข้าร่วมประชุมพร้อมกันที่โรงแรมไมดาจังหวัดนครปฐม และเราจะมาแบ่งปันความคิด แบ่งปันวิถีทาง และแบ่งปันโอกาสในรูปแบบที่ดีและเหมาะสมด้วยกัน แล้วพรุ่งนี้เราพบกันทุกคนนะครับ เชิญทุกคนเลยนะครับ จากคณะกรรมการบริหารภาคปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีครับ